ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ กับผมนั่นเองใครก็ไม่รู้กลับมาอีกแล้ว ก็มากับเกมเถื่อนๆฮะกับ ตัวละครเถื่อนๆคนเล่นเถื่อนๆฮะเถื่อนมันทุกอย่างเลย เกมก็เถื่อนนะฮะเถื่อนจริงๆ ไม่ใช่เถื่อนแค่ในเกมอะ <laughs> โหลดมาด้วย <laughs> โคตรสวย โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เกมนี้ชื่อว่า Call of Juarez นะ ฮะ
It was about 30 years ago.
มันเขียนว่า อีก 30 ปีมาแล้วล่ะนะ
Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs.
บิลลี่ซ่อน ตัวอยู่ในฟาร์มที่ถูกทิ้งร้างในสติงกี้สักอย่างหนึ่งฮะ แล้วก็โอ้
I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies.
ผมชักจะอ่านไม่ทันนะ ตอน
But before I tell you why I want that sumbitch dead,
ก่อนนั้นฉันจะ บอกว่าทำไม ว่าไอ้นั่นตายยังไงนะ
let me tell you what happened that day.
ฉันจะบอกก่อนนะว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
I was heading back to the hideout when suddenly
โอ้ ฉัน เดินเข้าไปใน ที่ซ่อน
I had this funny feeling.
แล้วก็รู้สึกตลกตลกแปลกๆสนุกยังไงเหรอ
Funny, ha-ha? No, Steve.
ถ้าเราไม่ไปล่ะ
The other kind of funny.
ไปทางอื่นดีกว่าฮะ ไม่ไปครับทำไมต้องไปวะ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกคนนะด้วยนะครับว่าก็ มากับ Call of Juarez กับการกระตุกเล็กน้อยกับผมใส่ปรับผม you straying away อ๋อคุณมาผิดทางนะบอก ไม่เห็นต้องบอกเลยก็ตั้งใจมาผิดทาง โอเค ก็ในอันแรกเป็น mission แรกครับชื่อว่า Billy the Kid ก็คือเราตัวละครเราชื่อว่า Cyrus Greed นะฮะเลยมันบอกชื่อเกมไม่เสร็จเลย เกมนี้ชื่อเกมก็ Call of Juarez มันเขียนว่า Juarez นะ แต่ว่าผมว่าน่าจะว่า Juarez อลังการเกินไปแล้วเพลงเนี่ย ผมน่าตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นเลยขนแทบลุกเลยเนี่ย ไม่ใช่ละ โอ้นั่นโอ๊ะ ได้ยินเสียงเท้าครับแต่ว่า โอ้กระโดดทีเหมือนกับคนเดิน ตุบ ตุบสวัสดี วิ่งบวกกระโดด สวัสดี สวัสดี มีใครอยู่ในนี้ไหม โอ้ ก็มี เศษของกินอ๋อกด control เพื่อกด crouch นั่นเองเขาคือนั่งฮะ กระโดดได้ E R Q Q มันกดอะไรได้บ้าง ก็ เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าฮะเผื่อถ้าสนใจผมก็จะได้ ซื้อมั้ง วงเล็บไม่รู้ ก็ ไม่รู้เดินไปก่อน เฮ้ย มูมู คุณวัว มีซ่อมด้วย ไม่ดีเนี่ยแบบนี้ อันนี้ต้องซ่อมนะของเสียฮะ ที่นี่ที่ไหน อ๋อ ใช่เรามาที่ฟาร์มทิ้งร้างที่ทุ่งหญ้าเหม็นเน่ามันเขียน stinky อะก็แปลว่าเหม็นเน่าไปดีกว่าโม โอ้อะไรเนี่ย หุ่นไล่กา ด้านนั้นมีแรงฮะ ต้องบอกทุกอย่างที่มี ที่นี่มี หลุมศพด้วย ผมว่าจะไปทางไหนครับเนี่ยมัน โอ้ได้บรรยากาศตะวันตกมากเลย Call of Juarez มันเป็นเกมที่เกี่ยวกับพวกยิงปืนนะครับมาทำมาหลายภาคแล้ว ซึ่งน่าจะเกี่ยวกับพวกทางตะวันตกด้วยแหละ นี่เป็นภาคแรกที่ผมเคยเล่นด้วย
You heard Pat. We need to stay here and keep an eye on the road.
อะไร
That's not fair. We're missing all the fun.
ก็คือตอนนี้เรา ชื่อว่า ไซรัส
I knew those two morons would never let me through.
มองไม่เห็นนะ
I had no choice.
ยิงแม่งเลยนะ <coughs> บอกว่าพวกนั้นไม่ให้เราผ่านไปฮะเราก็เลยไม่มีทางเลือกเลยเอง อ๋อกด shift เพื่อ sprint นะฮะวิ่ง ได้ยินเสียงของกระดิ่งที่ไม่ใช่กระดิ่งคืออะไรไม่รู้ครับที่เขาไว้ อันนั้นขาม้าฮะ ไอ้สองนี้มันไม่ยอมให้เราผ่านไปใช่ไหม เอาทดสอบความแม่นของศูนย์ยิงของ iron sight ของเกมนี้เถอะ
What the hell? Shoot that sumbitch!
ซื้อ the Sun Beach หมายถึงเราหรือเปล่า
Was it Pat Garrett's posse?
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
โอ้โห อ๋อกด R เพื่อชักปืนนะเหมือนกับเราบอกว่าให้เราต้องขี่
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
ม้าหรือเปล่า อ๋อไม่รู้ฮะ โอ้เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่านะเว้ย
Fire at will.
เขาพูดถึง
Out, God.
ในเกมนี้ เขามีการพาดพิง
I decided to help Billy and the boys out a bit.
ถึงไอ้
So that's just what I did.
โอ้เล็งเป้าให้เองด้วยว่ะดีว่ะ
Stay on it. Covering fire.
โอ้ไอ้ยากูไม่อยากอยู่ที่โล่งโอ้ยโอ้ยเล่นเกมแนวนี้ไม่ถนัดอยู่วิ่งไปวิ่ง ชักปืนทำไมนักหนาเนี่ย โอ้โห โอ้โหชาวล็อก จะยิงโดนใครสักคนไหมเนี่ย โอ้ยิงกันใหญ่ครับเฮฮาลั่นทุ่งเลยทีเดียว คิดว่ากูตลกเหรอคิดว่ากูตลกเหรอ ไม่ตลกนะไม่ตลกเลยไม่
As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension,
แล้ว มันก็พูดไปบ่นมามันไม่ ผมไม่มี
Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
เวลาอ่านให้หรอก นะตอนนี้ มันมีแบบว่า bullet time ไหมฮะจะได้ หันหลังทำไม นี่ เอ้ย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  ซึ่งผมก็ไม่เก่งเนี่ยเกมแนวยิงๆอยู่แล้วฮะเฮ้ยฟักทอง นี่บวก5แต้มด้วย ถามว่าเปลืองกระสุนไหมเปลืองฮะกระสุนมีไว้ยิงครับไม่ต้องสนใจครับ What the ไปเงียบๆโอเคเราต้องไปอย่าง stealth แล้ว เฮ้ยขวดแก้วมีไว้ยิงฮะ เข้าไปในบ้านโรงเรือนโรงเรือน โรงเรือนบ้านพักโรงเรือน นั่นมัน TNT หรือเปล่า เอาใช่จริงด้วยเอาแล้วไงสนุกแล้วฮะตอนนี้เริ่มจะเล่นเป็นเนื้อมีคนแล้ว กระโดดข้าม อะไรวะกระโดดข้ามก็ไม่ได้ ไซรัสกรีฟฮะเรานั้นชื่อว่าไซรัสกรีฟ นั่นเองเป็น
I knew that going through that front door meant putting my butt in a shooting gallery,
เขาเรียก ว่า bounty hunter คือนักล่า
so I decided to get sneaky.
ค่าหัวเองอะ สำหรับในโอ้โหอะไรเนี่ย ครับ sneaky อ๋อเป็น mission แรกของเราครับ Take secret นี่ Please star to show nugget menu เลข1 1 2 3 4 1 2 3 4 star I มันบอกให้เรากดอะไรอะ Ranger อะไรวะเนี่ย Gunslinger ฮะ อ๋อ skill กดตัวอะไรวะ อ๋อ skill up อะไรดีอะมันมีสาย Trapper ฮะ ก็คือ close quarter คือสู้ระยะใกล้ระยะประชิดนั่นเองกับ Long Ranger คือสู้ระยะไกลฮะ ผมว่าสำหรับผมน่าจะเป็นสู้ระยะไกลผมไม่ค่อยชอบประชิดนะ Gunslinger คือ dual wield โอ้โหอันนี้หล่ออะเอานี้เลย ไม่รู้ส่วนความหล่อฮะ เอาปืนคู่กูมาเฮ้ยไก่เฮ้ยเฮ้ยไก่
He's one of them.
เฮ้ยไก่
He's right behind us.
Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off.
นั่งใครนั่งใครมานั่งยิงแต่หนีนั่งยิงใครก็พานั่งยิงฮะเขาต้องยืนยิง ยืนยิงเหรอยืนยิงก็ยิงได้ ยังไม่ต้องห่วงครับฟักทองแถวนี้เอา
Where'd he come from?
ใครยิงใครยิงใครยิงบอกมาใครยิงอย่าให้รู้นะใครยิง ถ้ารู้นะมีเรื่องเลยลุกขึ้นเลยเนี่ยลุกขึ้นอ้าวหายไปไหนแล้ว เอาหัวออกมาทำไม เอาหัวออกมาทำไมหัวทำไมหัวทำไม โอเคครับก็คือไอ้ปุ่มที่มันเป็นรูป star เพราะว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นปุ่มอะไรมันคงโอ้
Still,
แหลก
one of them reached the water tower.
อุ้ยเอ็ดเด้ อะไรวะเนี่ย คือขอโทษด้วยที่เสียงดังนะฮะก็ อยู่ดีก็ เข้า cutscene หรือตัดอะไรไม่รู้ก็โดนยิง headshot แน่ๆเลยไม่ก็เข้าตาสักอย่างเข้าตาจนนั่นเอง มึงยังไงกันฮะ ยิงอะไรกัน
God damn it, he's right
ยิงอะไรกัน
Where the hell's Garrett? Never around when you need him.
ยิงอะไร ต้องทนอดทนกับการเล็งของผมหน่อยนะก็จาก BioShock Infinite นั่นเองที่โอ้ ที่ผมก็เล็งไม่ค่อยจะหูเก่งนะเวลาเล่นก็ต้องเล่นโอ้โหยิงก็เป็นรอยแตกด้วยเวลาเล่นก็ต้องเล่นแบบอันนี้เขาเรียกว่าโหมด normal ครับเล่นระดับยากไม่ได้โอ้ อุ๊ปส์ อยู่ดีก็ skill up ฮะ โอเคกดอะไรเพื่อ up นะเอาใหม่สิ กดตัว U นั่นเองฮะโอเคยังไม่ได้ up ใช่ไหมงั้นเปลี่ยนแบบ รู้สึกจะไม่ดี เพราะว่า รู้สึกว่าผมเอาอันนี้ดีกว่าฮะเพราะว่า ผมไม่ค่อยเป็นคนที่เล็งไม่แม่นมากฮะโอเค มาปุ๊บ
Time to die!
ไปไหนแล้วล่ะ อู้ ค่อยๆไปฮะไปอย่างก้าวอย่างชาญฉลาด ก้าวอย่างชาญฉลาด ก้าวอย่างชาญฉลาด กดตัว V มันจะตีใกล้ได้ป่ะ F อ๋อตัว F ฮะโขกฟักทองโขกฟักทองใครอยากกินฟักทองบดฮะโขกโขก เห็นอะไรได้แต้มเราทำอะไรได้แต้มเราทำเลย เริ่มจะเบื่อ เฮ้ยโขกไก่ได้ไหม ลองช็อต หล่อนะฮะตอนนี้อยากเห็นหน้าตัวเอง วิ่ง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 
Still, one of them reached the water tower.
ด้านบนอยู่ในเอ้ายิงถัง อ๋ออันนี้รู้สึกว่าเขาว่าจะ
Not a bad idea.
ยิงเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ
It would be a turkey shoot from up there.
อุ้ยชิบอุ้ยอะไรเนี่ย เออ โอ้ยเจ๊เฮ้ยมาไงวะ ตกใจหมด ยืนขึ้นเลยเมื่อกี้กดนั่งอยู่ดีๆยืน โอ้โหมีเป่าด้วย จะเทไปไหนครับคุณครับพ่อใหญ่โอ้ยพ่อคุณนะพ่อ รู้สึกแถวนี้จะมีไก่ ผมยังไม่ได้โขกไก่ฮะเวลากินฟักทองผมต้องกินกับไก่ โขกไก่ไม่ได้เองก็ยิงแม่งเลย เอ้าไก่ อ๋อนึกว่าจะเกมนี้จะฆ่าสัตว์ไม่ได้ฮะโอเคเราจะไปเรื่อยๆ เส้นทางที่จะต้องไปทางไหนฮะ
Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed.
ก็ โอเคครับผมไม่รู้ทาง ผม ไปที่ยังบ้าน หลัง
A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks.
บ้านน้อยหลัง
Shoot that bastard!
โอ้ยยิงเหมือนกับคาวบอยเลยยิงโอเคฮะ ทำใจยิงยิง ยิง ถ้าผมยิงแบบไม่เล็งอะ มันจะไม่เปื่อยหรือเปล่า โอ๊บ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  โอ้ยแดงเบย นี่ฮะยิงแบบไม่เล็งฮะแต่มันไม่ใช่แนวอ่ะ ขวดเหล้าเอามา จะ เอามา ก็ เกมนี้ครับก็ดูจากกราฟิกแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับเล่นกับคอมที่
Then,
กากระดับผมได้
I heard a friendly voice yelling at me from the window.
ก็ถือว่าใช้ได้ครับเหมาะกับ
Back door!
We got
We'll cover you!
ทั่วไปเหมาะกับ
Watch your flank!
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
Truth be told, things weren't much better behind the house.
เหมาะกับทั่วไปฮะคือเกมนี้เครื่องทั่วไปเล่นได้ฮะเหมาะสำหรับ ผู้เล่นทั่วโอ้มาทีสองนัดมึงใช้อะไรยิงลูกซองมาวะไม่มาสองนัดได้ไงครับ พี่ครับโอ้ใจเย็น พี่ครับใจเย็นนี่หมอบยิง หมอบยิง หมอบยิง โอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บรถคันนี้รถคันนี้รถคันนี้เท่านั้นรถคันนี้เท่านั้น จะร้องไห้ ทำไมจะโหดร้ายกันขนาดนี้ โอ้ย โอ้ย ถามว่าเจ็บไหม
I cut their numbers in half,
สัก คำเลย
but that just made the ones that were left twice as mad.
แต่ว่าเราค่อยๆไปครับเพราะว่าผมไม่ค่อยจะเก่งเกมโอ้ยอุ้ย ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่น ทำเป็นเล่นไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจริง <laughs> เจ็บจริงฮะไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนไปเดี๋ยวอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังมันไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ใช่ไหม
They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo.
ด้าน บนมีคนหนึ่งฮะ โอ้โห piercing shot นะก็คือยิงทะลุ inside the house I meet the Billy
It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
โอเค เราจะได้จบภารกิจกับจบ part แรกทันทีอะ
And like that, I was
ขอเข้าไปหาบิ ลลี่
You'll all be dead, you bastards!
inside, none the worse for wear.
เขาบอกว่าบิลลี่เดอะคิดเป็นคาวบอยคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับที่มีชื่อเสียงโอ้และเริ่มจะแหลก
Deader than a rat in a trap!
I passed Dirty Dave.
ฉันผ่าน Dirty Dave มา
You ain't going nowhere!
เอายิงไม่ได้อะก็คือถ้าเกิดจะไป เจอ boss fight ต้องชักปืน
How about that? Huh? You like that?
And upstairs, I found Billy and Charlie Bowdre.
โอเค press to show nugget menu secret file อะไรวะ อีก 5,000 แต้มจะได้เลเวล2ผมกำลังหา key แบบว่ามี key อะไรบ้าง key ขี่ key key โอเค ไปดีกว่าก็บอกว่าเราขึ้นมาเราเจอกับบิลลี่ฮะ ประตูนี้เลย มาเจอกันครับ นายใช่บิลลี่หรือเปล่า Black Shot เชื่อคิดว่านี่แหละครับบิลลี่เดอะคิดก็บอก smart อันนี้คือเขาเรียกว่าฉลาดอย่างกระแซ่ฮะ แล้วก็ Q 21 Q
Billy looked at me and said,
ตอนอายุ 21 นั่นเอง
"About time, amigo. Grab a gun and get to the window."
เอาปืนไปแล้วก็มา
Wait,
ที่
so you were friends with Billy the Kid?
มาให้เราจะให้เรากดรับปะเนี่ย ฮะ
Yeah, sort of.
เราเป็นเพื่อนกับบิลลี่เดอะคิดเหรอประมาณนี้คือ ใช่ฮะเอง
Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm.
โอ้ยโอ้ยเกมนี้ถ้าเกิดเทียบกับ sniper ทุกอย่างครับ คือจะบอกว่าคนละอารมณ์กันเลยทีเดียว มันได้
I can keep this up all day!
ความมันจริง
I think I got one!
ถ้า
I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming.
จะบอกว่า เรื่องความแม่นยำแล้ว ก็มัน ไม่เคยมี อยู่แล้วฮะก็
Missing all the action.
ผมตัดสินใจว่าคลิปนี้ไหนถ้าเกิดไม่ค่อยดูก็แบบว่าคนไม่ค่อย
That's when Charlie got hit.
อ้าวชาลีโดนยิง เอ้า
"They're catching us in a crossfire," shouted Billy.
เคชาลีโดนยิง
"Get to the other side."
มาอีกฝั่งนึง ยิงถังน้ำมันฮะเอ้ยไม่ใช่ถังน้ำมัน ยุคนั้นไม่มีถังไม่ใช่ถังน้ำมันครับใช้ถัง TNT พลังงานถ่านฮะพลังงานถ่านโคไดจังโก้โอ้ไม่ใช่พูดอะไรวะเนี่ยเริ่มจะบ่นเนี่ยเริ่มจะบ่น headshot ด้วยลูกซอง แข็งเลย
Shoot that back!
โอ้ทำไมมีรูบ้านมีรูบ้านมีรูเหรอบ้านมีรูมันไม่ซ่อมครับโอ้แบบนี้ไม่ไหวมันเจ็บจังเลยโอ้โอ้โอ้อะไรฮะอะไรโอ้ผมมีลูกซองอะไม่พอใจใช้ปืนสั้นดีกว่านี่แน่ headshot headshot อ๋อ
Where'd he come from?
ก็คือตอนนี้ตอนแรกที่ผมคิดว่าผมมาเราก็เป็นคนมาฆ่าบิลลี่ก็นี้ก็คือคิดผิดนะครับ จริง ๆ แล้วเรามาช่วยบิลลี่ฮะที่บ้านของเขาอะซึ่งชาลีเพื่อนของบิลลี่แล้วก็เพื่อนของเราโดน
I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor.
เอ้ามันบอกให้เรา กดอะไร โอ๊ยอุ้ยอุ้ยเอ้าอุ้ย จุก
What's that mean?
It means that it was time to cut and run.
อ๋อถึงเวลาที่จะวิ่ง นั้น
"They got a Gatling," Billy shouted.
ก็คือ ที่เรากำลังพูดอยู่นี่ คือเรา
"Get the horses and bring 'em round back. I'll draw their attention."
ก็คือเก็บ
He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it?
ใครฉันต้องทำ บอกอ๋ออู้
But I went anyway. Dumbass that I was back then.
บอกว่าเราหนีเหรอ โอเคครับเขาบอกว่า ก็คือตอนนี้เรากำลังเล่าเรื่องให้กับเด็กที่บาร์ฟังเองครับคือ เด็กๆครับเด็กเรามีเด็กมาติดไม่ใช่ละก็คือเราเลยต้องเล่าเรื่องครับแล้ว เราก็เลยต้องหนีครับทิ้งบิลลี่เดอะคิดมา กดแล้ววะกดแล้ววะ กดแล้ววะ อ๋อตัว
Make a run for it! Those poor sons of bitches are done for!
Many would have fled in my place. But I had that false sense of invincibility that many young men have, like Jack here.
อุ้ยกด F ทีเดียวตายเลยเหรอ ไรแจ็ คเฮีย
What are you saying, old man?
นายพูดอะไรไอ้แก่
Jack is just joshing with you now.
แจ็คอ ยู่กับเรานะ
Yeah, he better be.
Mr.
โอ๊ยเอากำลังอ่านเลย
Greaves, please continue.
Please call me Silas, ma'am.
เฮ้ยใจเย็นหน่อยดี
Now, where was I?
You were heading for the barn.
อ๋อกดตัว Q โอเคฮะเข้าใจแล้วกดตัว Q เพื่อ bullet time ประมาณนั้นเอง ประมาณนั้นเองครับไม่ใช่
Right.
แบบ
Making my way past a passel of fallen foes.
โอเคฮะ โอเคเลยโอ้โห bullet time ดีมากครับเล็งให้ด้วย อ๋อเราอยู่บนรถนี่เองครับถึงว่าลำบากกว่าปกติ
Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns.
Headshot ฮะ
Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up.
เก็บปืน เลบิงตันหรือเปล่า ไม่รู้ ยิง ดับแรก TNT เหรอ ยิงครับโอ้โห ก็คือเท่าที่เล่นมาเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เนื้อเรื่องค่อนข้างใช้ได้ครับเพราะว่าเกี่ยวกับคาวบอยใครที่ชอบ เกมแนวตะวันตกก็
Finally, I had the stables within my reach.
สมควรจะ หามาเล่นไว้
After the fight, maybe we could treat ourselves to some fried chicken.
นี่ คือการทักษะ การยิงไก่ เองอะ ไก่บินไก่บินไก่บินเหรอ ไก่บินออกมันไม่บินครับแล้วจะรีบไปหาม้าหรือเปล่าไม่รู้นะ คือเล่นเพื่อความมันไม่ได้ สนใจนั่น แหละ
And that's when I met Sheriff Pat Garrett.
และนี่ คือเวลาที่เราเจอกับ
I read that you went toe-to-toe with him, sir.
เขาเรียกว่าอะไรนายกเทศไม่ใช่ครับเขาเรียกว่านาย
That backstabbing bastard with that tacked-on tin star.
อำเภอชื่อว่า แฮทการ์เรตเอง โอเค เรื่องน่าสนใจครับ ต้องขอโทษด้วยเหมือนกันที่เราตัดช่วง intro มานะก็เพื่อความรวดเร็วเพราะว่ามันเกี่ยวกับว่าเราไปเล่าเรื่องอะไรที่ มันก็จะแพทการ์เรต อะไร proud handsome ham hand อันนี้ไม่เข้าใจแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้เรามาช่วยตัวร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ Billy the Kid เป็นคาวบอยที่ไม่
You challenged him to a showdown.
ได้อยู่ในกฎหมายนะครับ แต่ว่าแพทเกเรตนี่เขาเป
You read that in a dime novel?
็น กำนันเอ้ยผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน เขาเรียกว่านาย
It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake.
อำเภอว่า sheriff เออแล้วแหละนายอำเภอฮะ ในยุค คาวบอยเรียกว่านายอำเภอเองก็เหมือนกันว่าเราจะต้องมา duel อะ duel monster ออกมาเลย Blue Eyes White Dragon โอ้ไม่ใช่ ก็อันนี้จะต้องใช้เมาส์ในการเลื่อนฮะ เพื่อโฟกัสปรับโฟกัสให้มันยิ่งใกล้ครับแล้วพอถึงเวลาจะมีเพราะว่าผมไปลองเล่นดูโหมด duel แล้วก็คือ คุณจะได้การ์ดกับดักนะก็คือผมต้องรอให้เขาชักปืนก่อนแล้วก็การ์ดกับดักทำงาน การ์ดกับดักทำโอ้จบ การ์ดกับดักทำงานไม่ทันนะก็เพราะว่าโดน intercept ด้วยการ์ดกับดักของฝ่ายนู้นอีกทีนึงไม่ใช่ละ <laughs> ก็คือนานไปเองครับ แต่ว่า นะ ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่ครับสำหรับการ duel ครั้งแรกใน story mode นะฮะ มา ผมชักจะสนใจเกมนี้แล้วสิ ก็อย่างที่บอกกันก็คือเกมไหนที่ เล่นแล้วคนก็ คิดว่ามันไม่เราต้องดูมือครับ ดูครับทำใจให้นิ่งทำใจให้สงบ ทุกอย่างอยู่ที่เพียงปลายนิ้วกระดิกฮะ ถ้าเกิดนายจับเมื่อไหร่แล้วก็ปุ้ง อื้อจ้ะ
And that you killed him in a fair fight.
โอ้
<laughs> Is that what that penny dreadful says?
ถ้าเกิดพูดอย่างนั้นฉันจะ หล่อไหมล่ะเอาไม่ใช่
No, boy,
ครับ
that ain't what I meant when I said I met Pat Garrett.
นั่นไม่ใช่หรอกนะ ฉันก็แค่ เจอซะหน่อย
So let me start again.
ขอเริ่มใหม่อีก ทีเอา
I finally reached those damn stables.
แล้วมึงจะเล่าให้เขาอ่านอะไรวะเนี่ย ก็คือเราเมื่อกี้ผมมันประมาณว่ามันพูดเล่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน Rifle capacity increase to seeking ตัวนี้อันนี้แบบบลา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 โอเค ผมถือปืนคู่ก่อนดีกว่านะครับ เพื่ออนาคตที่ดี ก็คือที่เราเล่ามาเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันจริงหรือปลอมนะ แต่ว่ามันย้อนกลับมาเล่าใหม่
Stepped inside,
ขันเข้ามาใหม่
and
เฮ้ย แล้วก็โดน
last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy.
ก็คือที่
And go on. How did it end?
ก็คือเรื่อง
And, boy, that was just the beginning.
อ๋อ ก็คือประมาณว่าเรื่องจริงครับ ก็คือ เราไม่ได้ยิงแพทแกเรตตายนะแต่พอเราเข้าไปในบาร์ปุ๊บเราก็โดนแพทแกเรตทุบหัว แล้วแพทแกเรตก็บอกว่า นี่ไม่ใช่บิลลี่ดิโอเคฮะ ก็สำหรับ part ที่ 1หรือ mission แรกก็จบเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ